สวัสดีค่ะ Siamrath สัปดาห์วิจารณ์สัปดาห์นี้นะคะ จะไปพูดคุยกันในประเด็นที่เป็นเรียกว่า hot issue ค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ทางกรมสรรพากรนะคะ ก็ได้มีแนวคิดในการจัดเก็บภาษีสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ หรือว่าภาษีคริปโตเคอเรนซีซึ่งก็จะหักจากกำไรนะคะ 15% ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็มีเสียงคัดค้านจากบรรดานักลงทุนรุ่นใหม่ค่ะ ทำให้สรรพากรนะคะก็ต้องไปนะคะหารือกับทาง ภาครัฐและก็เอกชนที่เกี่ยวข้องค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นมิติใหม่นะคะสำหรับการทำงานของภาครัฐค่ะ แต่ในช่วงนี้นะคะก่อนที่จะมีแนวทางนะคะหรือว่าข้อสรุปแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนเนี่ยเราจะไปฟังความเห็นจากทางด้านนักวิชาการนะคะทางด้านเศรษฐศาสตร์ค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเฉลิมพงษ์คงเจริญ รองคณบดีฝ่ายการนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะอยู่กับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดี
อาจารย์คะ ค่ะดูเหมือนว่าการเติบโตของ สกุลเงินดิจิทัลนะคะหรือว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยจะเป็นในเมืองไทยเนี่ยค่ะจะเป็นที่นิยมขึ้นมาเนี่ยนะคะจริงๆแล้วนะคะตลาดของคริปโตเนี่ยมีการเติบโตยังไงบ้างคะในปัจจุบันนี้
ครับก็เท่าที่เราสังเกตเห็นนะครับตั้งแต่
ค่ะ
เรามี ตัว Exchange นะครับที่ดำเนินการในเมืองไทยนะครับไม่ว่าจะเป็น Bitkub หรือ Zipmex หรือ Exchange อื่นๆเนี่ยที่เริ่มดำเนินกิจการในเมืองไทยเนี่ยก็ทำให้ ในนักลงทุนนะครับสามารถที่จะ
ค่ะ
เข้าถึงตลาดตัวนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับแต่เดิมเนี่ยนักลงทุนบางคนอาจจะต้องไปซื้อในตลาดต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นก็ทำให้
ค่ะ ค่ะ
เริ่มมีการซื้อขายเนี่ยที่มากขึ้นครับ
อือฮึค่ะเรียกว่าคือเทรนด์มันมาหรือเปล่าคะ
ซึ่ง
เป็นเพราะว่า
ใช่ครับก็คือ
อืม
ขอโทษทีครับ
ค่ะค่ะช่วงสถานการณ์โควิดด้วยไหมคะอาจารย์มันมีผลไหมคะอาจารย์ว่าอย่างเช่นว่าอย่าง คนรุ่นใหม่เนี่ยก็คิดว่าหันไปเล่นเล่นทางด้าน เงินสกุลนี้กันมากขึ้นน่ะค่ะ
จริง
แล้วก็ทำให้มี แบบ
อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เรา
กลุ่ม ค่ะ
อยู่กับบ้านนะก็มีเวลาที่จะศึกษานะครับหาช่องทางนะครับในการที่เราจะลงทุนได้มากขึ้นซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับไอ
อืม
เงินสกุลดิจิทัลเนี่ยนะครับเนื่องจากมันมีลักษณะของความผันผวนที่ค่อนข้างสูงนะครับวันหนึ่งเนี่ยมันสามารถที่จะขึ้นลงได้เกิน
ค่ะ
10% เนี่ยมันก็ทำให้
อือฮึ
นักลงทุนนะครับรายย่อยบางส่วนเนี่ยพยายามที่จะเข้าไปในตลาดนี้ซึ่งพยายามที่ไปหาช่องทางที่จะทำกำไรในลักษณะที่มันมีความผันผวนเนี่ยจากตรงนี้ทำให้เขาเนี่ยลงไปในตลาดนี้ค่อนข้างมากนะครับ
อือฮึ อือฮึค่ะก็ดูว่าท่าทางเนี่ยค่ะมีการพูดถึงบอกว่าจะกลายเป็นอนาคตของสกุลเงินน่ะของประเทศไทยทีเดียวตรงนี้อาจารย์มองไปอย่างนั้นไหมคะอาจารย์
คือในลักษณะที่ว่าจะมาเป็น เวลาที่พูดถึงสกุลเงินนะครับเราอาจจะต้องมองว่าจริงๆแล้วตัวคริปโตเนี่ย
ค่ะ
ตั้งต้นเนี่ยก็คือเขาต้องการที่จะเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนนะครับในลักษณะที่มันเป็น
ค่ะ
decentralized นะครับก็คือไม่มีใครเป็นคน เป็นแกนกลางหลักนะครับทุกคนมีส่วนในการที่จะทำให้เงินตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเทรดกันได้นะครับซึ่งในตรงนี้เนี่ยเวลาที่เราพูดถึงเงินเนี่ยตามทฤษฎีแล้วเนี่ยก็คือมันต้องเป็นที่ยอมรับของคนโดยทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ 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 อืม
การที่เราจะสร้างเงินดิจิตอลเพื่อที่จะทำให้คนยอมรับโดยทั่วไปเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เวลา
ค่ะ
นานสักหน่อยนะครับอย่างบิตคอยน์เนี่ยกว่าจะใช้เวลามาเป็นเงินสกุลที่คนเริ่มยอมรับเริ่มสามารถที่จะไป
อืมๆ ค่ะ
ใช้จ่ายได้จริงๆเนี่ยมันก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับผมคิดว่าอาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ
อือฮึ ค่ะอาจารย์และช่วงนี้ค่ะอาจารย์มันเหมาะสมหรือยังคะที่จะมีการจัดเก็บภาษีจากคริปโตตรงนี้ค่ะอาจารย์ เพราะก็มีว่า
คือ
ค่ะมีประเด็นที่หลายฝ่ายก็เป็นห่วงในเรื่องของการส่งเสริมการลงทุนน่ะค่ะ
ครับ คือจริงๆแล้วในเรื่องของการเก็บภาษีเนี่ยมันก็เป็นมันหลักโดยทั่วไปนะเวลาที่เรามีรายได้นะครับไม่ว่าจะเป็นจากช่องทางไหนเนี่ยนะครับ ก็เพื่อที่จะ ให้มันเกิดความเสมอภาคเท่าเทียมกันเนี่ยก็ควรจะต้องมีการจัดเก็บนะครับภาษีนะครับเนื่องจากจริงๆมันก็คือรายได้ทางหนึ่งนะครับอย่างในหลายๆประเทศเนี่ยการจัดเก็บภาษีจากการลงทุนในส่วนของคริปโตเนี่ยก็มีการจัดเก็บโดย ทั่วๆไปอยู่แล้วอย่างในสหรัฐอเมริกาก็มีการจัดเก็บภาษีตัวนี้อยู่นะครับซึ่ง
อือฮึ
ถ้ามองในแง่ของความเท่าเทียมกันเนี่ยการที่เราไปลงทุนในช่องทางอื่นเนี่ยนะครับเราก็ต้องเสียภาษีเช่นเดียวกันนะครับเพราะในส่วนของคริปโตเนี่ยนะครับมันก็
ค่ะ
มีความจำเป็นที่จะต้องมีการจัดเก็บเพื่อให้มันเป็นไปตามหลักความเหมาะสมของด้านภาษีนะครับ
อืมค่ะค่ะตรงนี้
ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยคำถามว่ามันจะไปกระทบในเรื่องของ
อืมๆ
การพัฒนาเรื่องของตลาดคริปโตหรือไม่เนี่ยนะครับตามมุมมองเนี่ยผมคิดว่า
ค่ะค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตลาดคริปโตนะครับส่วนใหญ่ตอนนี้สินทรัพย์ดิจิทัลที่เทรดอยู่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินทรัพย์ที่ไม่ได้ออกในเมืองไทยนะที่ออกในเมืองไทยจริงๆมีอยู่ไม่กี่เหรียญหรือไม่กี่โทเค็นนะครับ ในขณะที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเทรดสินทรัพย์ที่ออกโดย
ค่ะ
หน่วยงานในต่างประเทศนะครับซึ่งในตรงนี้
ค่ะ
นะครับคำถามก็คือว่าการจัดเก็บภาษีเนี่ยนะครับถ้ามันเก็บโดย อัตราที่มันนะครับสอดคล้องหรือเทียบเท่ากับที่อื่นๆเนี่ยผมคิดว่ามันไม่น่าจะกระทบในเรื่องของการลงทุนส่งเสริมให้มันเกิด
ค่ะ
การลงทุนในตัวคริปโตนะครับหรือว่าไอ้คำถามว่าไอ้การที่เราจะพัฒนาตัวคริปโตเนี่ยนะครับก็คือว่า
อืมๆ ค่ะ ค่ะ
การที่หมายถึงการที่จะออกคริปโตใหม่ๆหรือเปล่าเพราะตรงนี้ exchange มัน exchange market เนี่ยมันคือเป็นตลาดรองนะถ้าตลาดรองมันมี
ค่ะค่ะ ค่ะ
liquidity ที่มากมีความ มีสภาพคล่องที่มากเนี่ยนะครับมันก็มีแนวโน้มที่ ผู้ประกอบการในเมืองไทยเนี่ยจะสามารถที่ออกคริปโตใหม่ๆได้นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ในส่วนนี้เนี่ยเราก็อาจจะต้อง balance นะครับระหว่างการจัดเก็บภาษีเนี่ยก็อาจมีความจำเป็นแต่อัตราก็คงจะต้องเทียบเคียงกับการลงทุนอื่นๆนะครับ
ค่ะเอ๊ะและที่นี่คือในส่วนของ รายได้ที่จะเข้ามาอาจารย์ถ้ามองในเชิงของเศรษฐศาสตร์แล้วค่ะจะมีมากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์
จริงๆแล้วถ้ามองนะครับมองเรื่
จากธุรกิจนี้ค่ะ
องของการลงทุนในแง่ของการเงินเนี่ยจริงๆแล้วจริงๆในเมืองไทยเนี่ย
อืม
ตัว คริปโตเนี่ยถ้าดูไซส์ของขนาดตอนนี้เนี่ยถ้าการจัดเก็บที่เกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่าขนาดมันก็อาจจะยังไม่ได้มากนักนะครับแต่ถ้ามองในแง่ของความ
ค่ะ อืม
เท่าเทียมกันเนี่ยมันก็อาจจะต้องมีการจัดเก็บในตรงนี้เพราะการลงทุนอื่นเนี่ยมันหรือการหารายได้ด้วยวิธีอื่นนะครับจริงๆการลงทุนในคริปโตมันก็มี2ส่วนนะบางคนก็จะเป็น
ค่ะ
day trade นะ
ค่ะ
ซื้อขายทุกวันนะครับมีรายได้ทุกวันเนี่ยนะครับอย่างในกรณีนี้ในสหรัฐอเมริกาก็มองว่าเป็นรายได้เหมือนเราทำงานนะมีรายได้นะครับแต่ถ้าเป็นการเทรดที่ถือยาวๆนะครับถือเกิน1ปีเนี่ยนะครับในต่างประเทศก็มองเป็นการลงทุนระยะยาวเนี่ยอัตราก็จะเป็นอีกอัตราหนึ่งอัตราก็อาจจะเทียบเท่ากับการลงทุนใน
ค่ะ อืม
เงินฝากอย่างเช่นปัจจุบันเงินฝากเราเสียภาษี 15% อยู่แล้วนะครับเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นการคิดอัตราเนี่ยก็อาจจะต้องมีการเทียบเคียงว่าเอ้ยตรงไหนคืออัตราที่เหมาะสมนะครับ
อือฮึค่ะอาจารย์คะก็มีบอกว่าเป็นแนวโน้มที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนักลงทุนที่เป็นรุ่นใหญ่หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกตอนนี้ก็เรียกว่าสุลต่านน่ะค่ะที่แบบว่า
ครับ
จะเข้ามาดูแลเข้ามาลงทุนให้บรรดานักลงทุนรุ่นใหม่น่ะค่ะ ตรงนี้มีอาจจะทำให้ตลาดนี้เติบโตขึ้นไหมคะอาจารย์
คือจริงๆใน เรื่องของการที่เข้ามาลงการเพิ่มสภาพคล่องนะครับในตลาดแน่นอน มันย่อมทำให้ตลาดนี้มีการเติบโตที่มากขึ้นนะครับ
อืม
สภาพคล่องที่หมายถึงก็คือว่าสมมุติเรามีเหรียญอยู่หลายเหรียญเนี่ยถ้ามันมีการหมุนไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ช่วยทำให้ตลาดเนี่ยมันสามารถที่จะเติบโตขึ้นไปได้นะครับอันนี้มันแน่นอนมันย่อมจะช่วยในส่วนนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะนั่นจริงๆแล้วโดยหลักการแล้วค่ะอาจารย์ ตามพระราชกำหนดนะคะการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะปี2561แล้วเนี่ยค่ะใครจะต้องเป็นคนเสียภาษีคะ ในส่วนของ
ครับ
จาก Cryptocurrency เนี่ยค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยในส่วนนี้ก็คือผู้ที่มีจริงๆมันเป็นภาษีของรายได้นะคนที่มีรายได้เนี่ยก็
ค่ะ
ย่อมต้องเสียภาษีในส่วนของรายได้ของตัวเองเพราะฉะนั้นคนที่เป็นนักลงทุนที่ในตลาดเนี่ยแน่นอนต้องถ้าได้กำไรก็ต้องเสียภาษีนะครับแล้วก็
ทุกคน ค่ะ
ซึ่งก็มีอาจจะเราอาจจะมองว่าเอ้ยอาจจะเป็นทั้งในส่วนของการลงทุนระยะสั้นหรือระยะยาวอาจจะมองในแง่ของการแบ่งแน่นอนการเทรดมันไม่ได้มีกำไรอย่างเดียวเนี่ยส่วนหนึ่งที่คนมักจะเรียกร้องนะจริงๆตอนที่เทรดขาดทุน
ค่ะ ค่ะ ก็จะมีขาดทุนด้วยอืมค่ะ
ก็มีส่วนขาดทุนจริงๆอย่างในหลายๆประเทศเนี่ยนะครับเวลาที่เรามี capital loss เนี่ยเราก็สามารถที่จะ นำ loss ตรงนั้นเนี่ยไปหักได้นะครับในส่วนของภาษีในอนาคตสามารถที่จะเก็บส่วนนี้เนี่ยไปหักว่าเอ้ยในกำไรในอนาคต
อืม
ก็ จะหักกับ loss ที่เสียในปีที่ผ่านๆมาเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมนะเพราะฉะนั้นเราควรจะต้อง
ค่ะ
มีระบบที่มันสามารถจัดการในส่วนนี้ได้นะครับจริงๆก็เหมือนว่าถ้ามองแง่ของการเป็นรายได้นะเวลาที่เราทำธุรกิจเนี่ยมันก็มี ช่วงที่เราขาดทุนช่วงที่เรากำไรเราสามารถที่จะเอามา balance นะครับหาว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ตัว รายได้สุทธิของเราเนี่ยเป็นเท่าไหร่ซึ่งแน่นอนถ้าเรามีรายได้ลักษณะนั้นเนี่ยนะครับเราก็ควรที่จะต้องเสียภาษีเหมือนกับรายได้อื่นๆในการที่เราประกอบอาชีพอื่นๆแล้วมีรายได้นะครับ
ค่ะที่นี่คือทำยังไงคะอาจารย์ที่จะวินวินทุกฝ่ายว่าเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะอาจารย์
คือจริงๆแน่นอนในส่วนนี้เนี่ยเราก็มีบทเรียนนะครับบทเรียนจากหลายๆประเทศนะที่เริ่มมีการจัดเก็บตรงนี้นะครับแล้วก็การที่เรารับฟังนะครับรับฟัง
ค่ะ ค่ะ อืม
ข้อคอมเมนต์ต่างๆอย่างเมื่อกี้นะครับหลายๆหลายๆครั้งก็ ถ้าเก็บแล้วขาดทุนจะทำไงนะครับแน่นอนก็จะต้องมีการสามารถที่จะ carry over ตัว loss เนี่ยไปในอนาคตได้นะครับคำถามก็คือระบบจะมีการ จะต้องจัดการอย่างไรเพื่อให้เกิดนะครับการที่ นักลงทุนซึ่งอาจจะแน่นอนเวลาที่เราเป็นนักลงทุนเนี่ย ลักษณะการจัดเก็บข้อมูลก็ดีการทำให้เราสามารถที่จะเสียภาษีได้ง่ายเนี่ยนะครับฝ่ายภาครัฐก็น่าจะต้องมีเข้ามาช่วยเหลือนะครับ
ค่ะ
ผู้ลงทุนรายย่อยในส่วนนี้นะครับเพื่อที่จะให้ ในขณะที่รัฐก็ได้รับเงินภาษีเนี่ยรัฐก็ควรจะต้องมีการ ช่วยเหลือนะครับในกระบวนการต่างๆนะครับ แน่นอนในขณะที่ตัวกลางนะครับตัว exchange เองเนี่ยก็ได้ค่าธรรมเนียมนะก็จะต้องมีการช่วยเหลือนักลงทุนในแง่ของข้อมูลทำให้มันง่ายในการที่นักลงทุนเนี่ยสามารถที่จะจัดการกับในเรื่องของภาษีได้นะครับใน exchange ในต่างประเทศบาง exchange เนี่ยเขามีระบบที่สามารถมาจัดการนะครับสามารถที่จะคำนวณนะครับตัวการซื้อการขายรายรับต่างๆเนี่ยนะครับให้กับนักลงทุนสามารถที่จะเสียภาษีได้อย่างถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆก็ควรจะต้องเป็นการพูดคุยกันหลายๆฝ่ายนะครับเพื่อให้สุดท้ายเนี่ยนะครับ มันมีการจัดเก็บภาษีนะครับอย่างเหมาะสมนะครับเป็นไปตามหลักการที่ถูกต้องนะครับว่า
ค่ะ
มันมีประสิทธิภาพนะครับหลักการภาษีก็ต้องมีประสิทธิภาพมันง่ายนะครับมันแน่นอนสามารถที่จะตอบคำถามได้ว่าควรจะต้องเสียเท่าไหร่และทำไมถึงเสียในอัตรานั้นนะครับเทียบเคียงกับอะไรนะครับ
ค่ะขออนุญาตให้อาจารย์ช่วยแนะนำเนี่ยค่ะอย่างคนที่อยู่นอกวงการและอยากจะลงไปตรงส่วนนี้อะค่ะควรจะต้องมีอะไรบ้างคะอาจารย์
แน่นอนนะครับการที่ลงทุนในตัวคริปโตเนี่ยจริงๆเราต้องรู้จักก่อนนะว่าคริปโตมันคืออะไรนะครับแล้วก็คริปโตเนี่ยนะครับเราเห็น
ค่ะค่ะ อืม
จริงๆคริปโตนี้ในตลาดโลกมีเป็นหมื่นๆคริปโตนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆเราต้องเข้าใจว่าแต่ละอันเนี่ยมันออกมาเพื่ออะไรบางเหรียญก็เป็นเหรียญ
ค่ะ อืม
มีมอย่างที่เราเคยเห็นนะเหรียญหมาเหรียญ dog เนี่ยนะครับมันเป็นเหรียญมีม
ค่ะ
มันถูก speculate โดยการที่อาจจะมีบางคนทวิตขึ้นมาอะไรเงี้ยเราต้องเข้าใจว่าแต่ละเหรียญเนี่ยมันถูกทำมาเพื่ออะไรบางเหรียญก็อาจจะออกมาเพื่อที่เขาจะไปสร้างนะครับตัว framework ในการโอนเงิน เพราะฉะนั้นในอนาคตถ้า framework นี้มันโอเคมันใช้ได้คนที่ถือเหรียญก็อาจจะได้รับประโยชน์นะครับจากเหรียญที่ตัวเองถือไว้นะครับหรือ เพราะฉะนั้น อย่างแรกนะครับต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้เหรียญแต่ละเหรียญที่เราไปซื้อเนี่ยนะครับมันถูกสร้างมาเพื่ออะไรนะครับแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
มันมีประโยชน์อย่างไรนะครับเพราะว่าไอ้จริงๆแล้วเนี่ยไอ้การลงทุนในเหรียญเนี่ยมันต่างจากการลงทุนอื่นๆนะครับที่เราเห็นว่า
อืม
ตัว มูลค่าของมันเนี่ยมันเกิดจากอะไรอย่างหุ้นเนี่ยเราลงทุนไปเรารู้ว่ามูลค่าของหุ้นหรือราคาของหุ้นเนี่ยมันเกิดจากผลประกอบการของบริษัทใช่ไหมเราสามารถลิงก์กับมันได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในขณะที่คริปโตเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่าไอ้คริปโตที่เรากำลังซื้ออยู่เนี่ยมันผูกกับอะไรนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยและในส่วนของ ที่ส่งผลต่อภาพรวมของเศรษฐกิจไทยล่ะคะอาจารย์ตรงนี้ค่ะในส่วนของคริปโตเนี่ยค่ะมันจะส่งผลมากน้อยแค่ไหน
คือ อันนี้ก็อาจจะเป็นผลที่เชื่อมโยงคือตอนนี้ที่เรากำลังเห็นอยู่มันคือเป็น ตลาดของตัวคริปโตซึ่งบางครั้งมันก็จะเชื่อมโยงกับนะครับเทคโนโลยีอื่นๆนะครับ smart contract เรื่องของการพัฒนาอื่นๆเนี่ยซึ่งในตรงนี้ถ้าเรามีผู้ประกอบการภายในประเทศที่มัน
ค่ะ
สามารถที่จะนะครับ มี ตัว สภาพทางการเงินต่างๆที่จริงๆในตัวคริปโตหลายตัวก็จะไป เชื่อมโยงกับเรื่องของ smart contract ในการกู้ยืมเงินการทำให้ต้นทุนในการทำธุรกรรมทางการเงินเนี่ยมันถูกลงนะครับซึ่งแน่นอนในอนาคตถ้าเกิดธุรกรรมทางการเงินมันถูกลงนะครับก็ทำให้ผลต่อภาพรวมของเศรษฐกิจเนี่ยมันดีขึ้นคนเดิมจะต้องจ่ายเงินในการ กู้หนี้เนี่ยที่ค่อนข้างสูงถ้าเกิดเราสามารถที่ย้ายไปในแพลตฟอร์มที่เป็นดิจิทัลนะครับมันมีลักษณะที่ มัน smart สามารถ secure สามารถที่จะ identify นะครับทั้งคนซื้อไอ้คนกู้นะครับคนให้กู้ได้สามารถที่จะมีการจัดการตรงนี้ได้เนี่ยแน่นอนมันย่อมส่งผลให้ระบบเศรษฐกิจเนี่ย
ค่ะ
มันโตขึ้นนะครับ แต่ว่าขนาดเนี่ยนะครับมันก็อาจจะต้องขึ้นอยู่กับตัว
ค่ะ อือฮึ
กระบวนการที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับไซส์ก็อาจจะต้องดูในอนาคตแล้วก็แน่นอนนะครับจริงๆแล้วหลายๆ
ค่ะ
นวัตกรรมที่เกิดขึ้นมาเนี่ยอาจจะขยายไปยังตลาดนะครับอาจจะขยายไปในระดับภูมิภาคหรือระดับโลกได้ซึ่งอาจจะนะครับก่อให้เกิดนะครับผลประโยชน์โดยรวมนะครับที่ดีขึ้นกับระบบเศรษฐกิจ
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะอาจารย์มีอย่างเวลายังเหลืออยู่ค่ะอาจารย์มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะอาจารย์
ก็ จริงๆเรื่องการนะครับเก็บภาษีกับคริปโตเนี่ยนะครับก็จริงๆก็เป็นเรื่องที่มีความจำเป็นนะครับจริงๆแล้ว
ค่ะ
ทรัพย์อื่นที่ยังไม่ถูกจัดเก็บตอนนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่อง
ยังมีอยู่
ยังมีอยู่นะครับอย่างเช่นในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมัน
ยังมีอยู่ค่ะอาจารย์
<laughs> ก็ยังมี
ใช่ค่ะ
จริงๆเป็นขนาดใหญ่กว่าด้วยนะครับ
อาจารย์ยกตัวอย่างกัน อ๋อค่ะเรื่องภาษีหุ้นใช่ไหมคะอืมค่ะ
ก็คือในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย ก็ gain tax ก็ยังไม่มีการจัดเก็บใช่ไหมครับ
อืมๆ
ซึ่งจริงๆแล้วไซส์มันใหญ่กว่าด้วยนะครับแต่มันแน่นอนมันกระทบกับ
ค่ะใช่ค่ะ อือฮึ
มันเป็นตลาดรองของ หลักทรัพย์ซึ่งมันมีบริษัทที่มันเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้น อาจจะยากกว่าในกรณีของคริปโตนะครับ
ค่ะ อาจจะยากกว่าคริปโตด้วยซ้ำนะคะอาจารย์
ใช่ใช่ครับแล้วก็ถ้ามองในแง่ของความเท่าเทียมกันจริงๆแล้วเนี่ย
อืมค่ะ
นะครับควรจะต้องไปเก็บ
ค่ะ
ภาษี Capital Gain Tax ในตลาดหลักทรัพย์ด้วยนะครับเพื่อให้มันมีความเท่าเทียมกันในการลงทุนใน ทุกสินทรัพย์นะครับทางการเงิน นะครับ
อือฮึค่ะแต่อาจจะเป็นเพราะว่า
นี่ก็คือน่าเป็นประเด็นที่ผมอยากจะฝากไว้นะครับ
ค่ะค่ะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้อันนี้แลกเปลี่ยนนะคะอาจารย์อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้มีปัญแบบมีอะไรเขาเรียกว่าอะไรเรื่องปัญหาของสถานการณ์เรื่องค่าครองชีพด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์ที่อาจจะทำให้มีกระแสอันนี้ออกมาค่อนข้างเยอะ
ครับ ก็ส่วนหนึ่งก็คงเป็น ประเด็นเรื่องค่าครองชีพด้วยแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามองนะครับมอง ลักษณะของนักลงทุนที่อยู่ในตลาดเหล่านี้เนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ค่ะ
ถ้าเทียบกับคนที่หาเช้ากินค่ำนะครับส่วนใหญ่ก็
อืมๆ
ถ้าเราคิดว่าคนหาเช้ากินค่ำเนี่ยต้องเสียภาษีจากรายได้ของเขาเนี่ยนะครับการที่
อือฮึ
คนที่อยู่ในตลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาด
อืม
หลักทรัพย์นะหรือว่าตลาดคริปโตเนี่ยถ้าเทียบแล้วเนี่ยเขาเป็นคน
ค่ะ ค่ะ
น่าจะเป็นกลุ่มคนที่มีรายได้ที่สูงกว่านะครับแล้วการที่เขา
อืม
มีรายได้ส่วนเกินจากตรงนี้เนี่ยนะครับแน่นอนก็ควรจะต้อง
ค่ะ
เสียภาษีนะครับซึ่งอัตราก็อาจจะไม่ใช่เป็นอัตราที่สูงนักแต่ว่าอย่างน้อยควรจะต้องมีการนะครับจัดเก็บภาษีในส่วนนี้
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
นะครับแต่แน่นอนนะครับก็ข้อ
ค่ะ
argument ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นบอกว่าเอ้ยแล้วตอนที่เขาขาดทุนเนี่ยล่ะนะครับทำไม
เออๆๆๆ
จะจัดการไงแน่นอนนะครับมันต้องมีระบบในการที่โอเคถ้าขาดทุนเราก็ยอมให้หักนะครับตรงนั้นเป็นต้นทุน
ค่ะ
ในการที่จะ เสียภาษีในรอบหน้าเนี่ยเอาไปหักได้นะ
เสียภาษี ค่ะ
ครับว่าเอ้ยถ้าขาดทุนรอบนี้ปีหน้าก็เอาไปหักนะครับมันควรจะต้องมีระบบนะครับที่มันเป็นระบบ
ค่ะ อืม อืม
ครับเพราะว่าถ้ามองในแง่ของความเท่าเทียมกันในแง่ของ
ที่ที่ต้องเป็น ค่ะก็คือจะต้องให้มีความเป็นธรรมกับทางผู้ที่จะเสียภาษีด้วยถูกไหมคะค่ะ
ครับ ครับครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะสำหรับวันนี้ก็คงจะต้องขอบคุณอาจารย์มากค่ะที่ได้มาให้ความรู้นะคะกับทาง Siamrath สัปดาห์วิจารณ์ค่ะอาจารย์ครั้งหน้าก็คงต้องรบกวนอาจารย์อีกครั้งนะคะอาจารย์ถ้ามีประเด็นในเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ได้ครับ ยินดีครับ ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ